พี่ครับเอาข้าวมาส่งครับ
ดีมาก
นี่ครับ
โอเคน้องขอบใจมาก
อ้าวพี่ครับตังค์อะครับ
ตังอะไร
สั่งข้าวต้องจ่ายตังค์ด้วยครับพี่
กูต้องจ่ายด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมกูต้องจ่ายอ่ะ กูระดับบอสแล้ว กูเป็นเจ้านายมึงทำไมกูต้องจ่าย ควายมึงรู้เปล่ากูเป็นใคร ในแอปเนี้ยกูจะแดกร้านไหนกูก็แดกได้ และพวกอะไรที่มาส่งกูเนี่ยเขารู้หมดว่ากูเป็นใครแต่กูต้องจ่าย
ผมไม่รู้เหมือนกันครับเพราะผมก็เสียตังค์มาเหมือนกันที่เอามาให้พี่อ่ะ
ก็เสียก็เรื่องของมึงไม่เรื่องของกูทำไมกูจะแดกร้านไหนกูก็แดกได้กูเป็นเจ้านายมึงเวลามึงสมัครงานกูยังเซ็นให้มึงเลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมก็ไม่เคยเห็นหน้าพี่
นี่มึงเพิ่งมาใหม่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ก็นี่ทำงานควายๆแบบนี้อ่ะคนอื่นเขารู้หมดว่ากูเป็นใคร กูสั่งมาเนี่ยกูจะกินกี่กล่องกูจะกินอะไรก็กินได้มึงอย่ามารู้มากอย่าขอร้อง
อ๋อคือว่าพี่จะเบี้ยวเหรอหรือต้องอ้างมาเนี่ย
ใครเบี้ยว
พี่อ่ะ
นี่ระดับกูต้องจ่ายตังค์ด้วยเหรอ
จ่ายครับพี่
นี่มึงไปถามเพื่อนร่วมงานมึงดูปะ อย่างกูเนี่ยกูต้องจ่ายเหรอ โถเดี๋ยวเสยแม่งเลยเดี๋ยว
เอาตังค์มาสิพี่
ตังอะไร
ผมก็เสียตังค์ผมวิ่งเนี่ยวิ่งงานเนี่ยผมก็เหนื่อย
ก็เหนื่อยมึงก็พักผ่อนเด็กเดี๋ยววิ่งหาพ่อมึงเหรอ
อ้าวพี่เป็นใครเนี่ยมาด่าพ่อเนี่ย
อ้าวกูเป็นเจ้านายเป็นไง
ไหนเจ้านายยังไงผมก็ยังไม่รู้ผมสมัครผมเคยเห็นหน้าหรือเปล่า
ก็วันนั้นกูติดงานประชุมมึงจะเห็นหน้ากูได้ยังไงไอ้ควายโถเดี๋ยวแม่งโดนหรอกโถเดี๋ยวแม่งขึ้นแล้ว
โอ้ ไม่อยากจะพูดแต่งตัวอย่างนี้เหรอเป็นเจ้านาย
ทำไมกูเป็นเจ้านายในสภาพนี้ทำไมเป็นไม่ได้
ไม่ได้เอาตังมาจะกลับ
กูไม่ให้มีปัญหาป่ะ
มี
มีอะไรไปบอกหัวหน้ามึงเลยว่ากูเป็นใคร
ใครก็ไม่รู้เหมือนกันก็เอาตังมาสิจะรีบไปส่งงานต่อ
มึงไปบอกเขาเลยว่ากูเป็นใครกูระดับไหนจะไปทำงานก็เรื่องของมึงโถอะไรของมึง
พี่จะเบี้ยวก็บอกเลยจบจบ
กูไม่ได้เบี้ยวแต่กูบอกตามตรงกูไม่ให้
โถไอ้ควายแค่นี้ก็จบแล้ว
ด่าใครควาย
แล้วทำไมอ่ะ
ด่าใครควายฮะโถเดี๋ยวแม่ง
แล้วทำไม จะตบหรอทำไม
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวของขึ้นแล้วอย่า
ขึ้นก็เรื่องของมึงดิกูก็ขึ้นเป็นเหมือนกันแล้วทำไมอ่ะ
อะไรขึ้นเป็นเหรอ
เออทำไม
เดี๋ยวถีบหน้าเลยอะไรของมึง
ไม่ใช่พ่อกูซะหน่อย
ใครขึ้นพ่อเลยเหรอฮะ
เออทำไม
เฮ้ยไอ้สัสแม่งเฮ้ย
ทำไม
อะอะไร
ทำไม มึงทำไมโถไอ้ควาย ทำเป็นรวยอ้างไอ้เหี้ยเป็นเจ้านาย จะเบี้ยวก็บอกไม่มีตังก็บอกไอ้สัส ทำเป็นเก่งสุดท้ายเป็นไงนอนเป็นหมา ควาย